โอเค ยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับผู้รับชมทุกท่านนะครับ วันนี้แอดจะมาพูดถึงทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังการล่อลวงเงินในกระเป๋าของผู้เล่นนะครับในจักรวาลของ HoYoverse นั่นเองนะครับ ต้องพูดเกริ่นกันก่อนนะครับ จากคลิปที่แล้วที่เราได้พูดถึงทีมงานเบื้องหลังทีมหนึ่งของ HoYoverse ไปนะครับ เกี่ยวกับทีมงานของ Writing นะครับหรือนักเขียนของ HoYoverse หรือตัวอาจารย์ไก่ไปนะครับแล้วก็มีกระแสตอบรับที่ค่อนข้างดีนะครับแอดก็เลยอยากจะมาแชร์ข้อมูลเกี่ยวกับทีมเบื้องหลังอื่นๆนะครับของตัวเกมจักรวาลของ HoYoverse ให้กับทุกคนได้รับทราบนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปพูดคุยกันว่าทีมทั้งหมดเขาจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็แต่ละทีมมีหน้าที่อะไรบ้างนะฮะอย่าลืมสนับสนุนผู้ใหญ่ใจดีนะครับของเรานะครับกับร้านรับเติมเกมในราคาถูกนะครับกับ Richman Shop
โอเค วันนี้แอดจะมาแนะนำสิ่งดีให้กับเรานักเดินทางทุกท่านนะครับ กับร้านรับเติมเกม Richman Shop No 1เรื่องการเติมเกม ไม่ว่าจะเป็นเกม Honkai Star Rail ที่ถูกกว่าเติมเองถึง 24%หรือเกม Genshin Impact ที่ถูกกว่าเติมเองถึง 30%และยังไม่หมดเพียงเท่านั้น กับทุกๆการเติมของคุณจะได้รับ Richman Coin เพื่อใช้เป็นส่วนลดได้อีก และทางร้านค้ายังมีการเติมแบบผ่อนชำระยาวนานถึง 10 เดือน ตลอด 24 ชั่วโมง ส่วนเกม zenlesszonezero พบกันเร็วๆนี้กับแพ็กเกจสุดคุ้มถูกกว่าเติมเองแน่นอน เติมเกมถูกไวผ่อนสบายต้อง Richman Shop เท่านั้น
ทีมที่ 1 Character Writer ทีม Character Writer นะครับหน้าที่หลักๆของทีมนี้นะครับในจักรวาลของ HoYoverse ก็คือทำหน้าที่เป็นคนจำกัดความของตัวละครตัวนั้นๆนะครับรวมถึงปูมหลังความเป็นมาของตัวละครตัวนั้นๆ ว่าเป็นมาอย่างไงนะครับต้องอธิบายอย่างนี้ก่อนในเกมพี่อย่างตัวเกม Honkai Impact 3 มันจะมีคลิปออกมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้แยกต่างหากนะครับของตัวละครตัวนั้นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในเกมอย่างตัวเกม Genshin หรือ Star Rail นะครับมันจะไม่มีออกมาพูดคุยอย่างชัดเจนลักษณะนี้ส่วนใหญ่ในเกม Genshin กับ Star Rail เนี่ยจะเป็นการเล่น side story หรือเล่นเป็นเนื้อเรื่องในเกมที่เราสามารถรู้ถึงปูมหลังของตัวละครตัวนั้นเป็นซะมากกว่านะครับแต่ว่ามันจะไม่มีคอนเซปต์ของตัวละครมาให้ฟังที่เป็นแบบคอนเซปต์เริ่มต้นที่เราไม่จำเป็นต้องไปหาในเกมเราสามารถฟังสั้นได้อะไรเงี้ยซึ่งมันไม่มียกตัวอย่างนะครับตัว Character Writer ของคำจำกัดความของตัวละครตัวนั้นนะครับเช่นเรื่องราวของเด็กสาวบริสุทธิ์ดังดอกไม้คริสตัลผู้ลงมายังโลกในฐานะของสิ่งที่อันตรายที่สามารถทำลายล้างโลกได้แต่ผู้คนกลับจดจำเธอไปตลอดกาลด้วยชื่อของมนุษย์ของเธอเอลิเซีย Hater of Human อันนี้คือความจำกัดความของตัวละครเอลิเซียนั่นเองนะครับยกตัวอย่างที่2นะครับสำหรับนักวิทยาศาสตร์ผู้อยู่ในยุคแห่งการล่มสลายที่มองว่า การกำจัดการล่มสลายไม่ใช่ทางออก แต่เป็นการวิวัฒนาการต่างหากที่จะนำพาไปสู่การรอดของการล่มสลายนี้คำจำกัดความของโมเบียสทีมนี้นะครับจะเป็นคำจำกัดความจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับประมาณนี้ว่าจะเป็นข้อความสั้นๆประมาณหนึ่งที่สามารถ get ลักษณะอุปนิสัยของตัวละครบางอย่างได้จากคำจำกัดความนี้นะครับซึ่งมันจะส่งผลในการพัฒนาของตัวละครในให้กับทีมต่อไป นะครับผม ทีมที่2 Concept Artist หลังจากที่เรารู้ถึงคำจำกัดความของตัวละครตัวนั้นแล้วนะครับ ทีมต่อมาที่จะรับไม้ต่อมาก็จะเป็นทีม Concept Artist นั่นเองนะครับ หน้าที่หลักๆของทีมนี้ก็คือการดึงเอาอุปนิสัยลักษณะเด่นของตัวละครที่ผู้เล่นสามารถรู้สึกได้นะครับ ออกมาให้ผู้เล่นรู้สึกอย่างชัดเจนมากที่สุดนะครับ คือไม่ว่าตัวละครนั้นภูมิหลังจะเป็นยังไงเนื้อเรื่อง background จะเป็นอย่างไรนะครับ แต่ว่าการดึงคอนเซปต์ดึงลักษณะของตัวละครออกมาอย่างชัดเจนจะเป็นหน้าที่ของทีมนี้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่ในเกมอื่นๆนะครับ อย่างเช่นเกม Genshin หรือตัว Honkai Star Rail นะครับ ก็คือ concept artist เนี่ยจะถูกโชว์ใน PV ของตัวละครนั้นๆ ให้เราสามารถ get แบบ get อารมณ์ get feel ของตัวละครตัวนั้นได้ว่าตัวละครตัวนี้ลักษณะเป็นแบบนี้ตัวละครตัวนี้ลักษณะเป็นแบบนี้อย่างชัดเจนจากการดู PV นั่นเองว่าตัวละครนี้มีปมปัญหาอะไร มีลักษณะเป็นอย่างไร นิสัยใจคอเป็นประมาณไหน มีความต้องการหรือว่าความปรารถนาเป็นอย่างไร ก็จะสามารถรับรู้ได้จาก PV ต่างๆเหล่านั้นนะครับผมยกตัวอย่างนะครับ concept artist นะครับในสำหรับทีมงานเวลาเขาพูดคุยกันเนี่ยคอนเซปต์มันก็จะเป็นสั้นๆ อย่างเช่นว่าตัวละครโมเบียสนะครับคอนเซปต์ง่ายมากเลยนะฮะคืองู ใช่ครับคืองูครับแค่นั้นครับจบครับกับตัวละครตัวนี้นะครับหรือว่า concept artist ของตัวละครเอลิเซียนะครับก็จะเป็นคอนเซปต์ที่จะพูดถึงประมาณว่าหญิงสาวลึกลับทรงเสน่ห์งดงาม ซุกซนและขี้เล่น อันนี้คือ concept artist ของเอลิเซียนะครับสำหรับใครที่ได้สัมผัสมาแล้วก็จะพอ get เลยแบบว่าเออใช่คอนเซปต์ก็ประมาณนี้นะครับอันนี้คือจะเป็นคอนเซปต์หลักๆของตัวละครที่จะส่งผลให้กับทีมต่อมาที่จะได้พัฒนาของตัวละครในทีมต่อไปนั่นเอง ทีมที่ 3 Character Design หลังจากทีมแรกและทีมที่ 2 ได้คิดคอนเซปต์ภูมิหลังเนื้อเรื่อง ทีมต่อมาที่จะรับไม้ต่อนั่นก็คือทีม Character Design นั่นเองนะครับ ทีม Character Design ก็คือทีมที่อยู่เบื้องหลัง waifu และ husbando ของตัวละครที่เราบางคนมองแค่หน้าแค่เพียงจ้องตาก็กดกาชาแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือทีมผู้อยู่เบื้องหลังเลยนะครับสำหรับการออกแบบตัวละครไม่ว่าจะเป็นทั้งโทนสีลักษณะการแต่งกาย ทรงผม รูปร่าง หน้าตา การขยับปาก ดวงตา หรืออะไรก็แล้วแต่จะเป็นหน้าที่ของทีมนี้ทั้งหมดเลย ซึ่งสำหรับใครที่โดนตกด้วยลักษณะของตัวละครนะครับ ให้คุณพึงระลึกไว้เสมอว่าทีม Character Design ได้เล่นคุณแล้วนะครับสำหรับใครที่ได้โดน
เขาจ้องจะเล่นคุณ
ตกด้วยลักษณะรูปร่างของตัวละครก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้เลยนะครับว่าคุณโดนตกกับตัวไหน feeling ตอนนั้นเป็นยังไงนะครับคุณสามารถมาแชร์กันได้ในใต้คลิปวิดีโอเลยแอดก็อยากรู้เหมือนกันว่าคุณโดนตกกับตัวไหนบ้างนะฮะอย่างของแอดนี่ตอนถ้าโดนตกนี่คือฮิเมโกะเลยฮะไม่ว่าจะเป็นของ Honkai Impact Star Rail ก็โดนตกนะฮะมาถึงไม่รู้ฮะต้องได้ต้องมีใน ID เก่งไม่เก่งไม่รู้ฮะต้องมีฮะแล้วก็พอหลังจากการออกแบบตัวละครเรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จะส่งไม้ต่อให้กับทีมต่อไปนั่นเองนะครับ ทีมที่ 4 Action Design Action Design สำหรับทีมนี้นะครับมันจะมี ผลงานของเขาหลักๆส่วนใหญ่จะอยู่ในเกม action ของจักรวาลของ HoYoverse มากกว่า ก็คือเป็นทีมที่จะทำ action เป็นหลัก ผลงานหลักๆส่วนใหญ่จะอยู่ใน Honkai Impact 3 ที่เป็นเกม action แล้วก็ตัว Genshin Impact ที่มีการขยับเคลื่อนไหวของแอนิเมชันเยอะๆนะครับจะมีส่งผลมากกว่า ส่วนในเกม Star Rail เนี่ยเขามีผลก็จริงแต่ว่ามันก็ไม่ได้มากมายขนาดนั้น เพราะว่าตัวเกมมันเป็นลักษณะ Turn Based ก็คือถ้าการออกแบบแอนิเมชันมันเรียบร้อยแล้วมันก็จะไม่ได้มีอะไรมากมายนัก อาจจะสามารถใช้ของเกมอื่นได้ หรือว่าออกแบบไม่ได้มี reference มากมายนักเหมือนเกมรุ่นพี่อย่างตัว Honkai หรือ Genshin Impact เพราะงั้นในคลิปนี้แอดขอพูดถึงตัวเกม Honkai Impact ละกัน เพราะว่ามันจะมีพูดถึงแบบนัก motion cap ที่เข้ามามีส่วนร่วม หรือว่าประเด็นปัญหาที่ทางทีมนี้ต้องใช้ความพยายามในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในทีมของ Action Design นะครับผลงานเด่นๆที่ส่งผลกันถึงขั้นว่าต้องมามีคลิปแยกหรือมาพูดคุยถึงความยากลำบากในการทำงานนะครับมันจะมี 2 อันหลักๆนะครับที่ออกมาในช่วงนี้ก็จะมีของตัวน้องซารานีน่าในตัวเกม Honkai Impact 3 Part 2 ครับที่ตัวน้องเขาในลักษณะของตัวน้องเขาคือใช้อาวุธเป็นโยโย่ซึ่งตัวทีมเนี่ยจริงจังถึงขั้นว่าต้องไปจ้างนักโยโย่มืออาชีพนะครับชื่อว่าคุณชูทาเคดะมาเป็น motion cap หรือเป็น reference อ้างอิงการเคลื่อนไหวของตัวละครในเกมให้ทีมงานนี้สามารถแสดงท่าทางการเคลื่อนไหวออกมาได้อย่างถูกต้องและแม่นยำมากที่สุดนะครับให้ตรงกับความเป็นจริงมากที่สุดสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วก็อีก job หนึ่งนะครับที่มีการพูดถึงค่อนข้างเยอะก็คือตัวละครของดูรันดัลที่เป็นร่างขี่ม้านะครับคอนเซ็ปต์ของตัวละครตัวนั้นก็คือเป็นตัวละครที่เป็นอัศวินนะครับแล้วก็เป็นนักรบบนหลังม้าด้วยนะครับก็คือมี2ร่างร่างที่เป็นอัศวินอยู่ภาคพื้นแล้วก็อยู่บนหลังม้าซึ่งปัญหาที่ยากของทีม Action Design ก็คือการเคลื่อนไหวของม้านั่นเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านั้นตัวเกมไม่เคยมีม้าอยู่ในเกมมาก่อนหรือว่าสัตว์ในลักษณะนี้อยู่ในเกมมาก่อนนะครับซึ่งตัวทีม Action Design ต้องจริงจังกันถึงขั้นว่าต้องไปที่ลานแข่งม้านะครับลานแข่งม้าที่ใน ในต่างประเทศก็จะเป็นลานที่มันม้าวิ่งในรอบสนามอ่ะแล้วก็กระโดดหรืออะไรเงี้ยซึ่งเขาต้องไป paint สีข้างตัวม้านะครับแล้วก็ไป record การเคลื่อนไหวของม้า paint สีก็คือ paint สีเป็นลักษณะของโครงกระดูกนะครับของตัวม้าว่ากระดูกข้อต่อตรงนี้เวลาม้าขยับวิ่งวิ่งเร็วพุ่งทะยานกระโดดเดินนะฮะกระโจนอะไรเงี้ยการขยับของตรงเนี้ยเวลาถ้ามันเป็นลักษณะของกระดูกเนี่ยมันขยับยังไงแล้วเขาก็จะเอาวิดีโอนั้นไปใช้ในการอ้างอิงในการออกแบบของการเคลื่อนไหวของม้าที่เกิดขึ้นภายในเกมนั่นเองนะครับอันนี้คือผลงานที่โดดเด่นของตัวเกมนั่นเองเขาค่อนข้างมีความจริงจังมากนะครับผมแต่ว่าใครมีเรื่องอื่นๆที่แบบว่าเอ้ยแอดเราได้ยินข่าวหรือว่าเอ้ยเขามีทำตรงนี้นู่นนั่นก็มาพูดคุยกันได้นะครับหลังจากนั้นนะครับทีมนี้ก็จะส่งผลงานไปให้อีกทีมหนึ่งนะครับทีมสุดท้ายนะครับที่จะรับหน้าที่ปิดจบของเบื้องหลังของตัวละครนั่นเอง ทีมที่ 5 Voice Actor นะครับ เป็นทีมที่ทำหน้าที่ค้นหาเสียงให้กับตัวละครตัวนั้นนะครับ ซึ่งใน HoYoverse นะครับหรือพี่หมีของเราเนี่ยค่อนข้างจริงจังในการค้นหาหรือเฟ้นหาเสียงให้กับตัวละครตัวนั้นมากนะครับ ซึ่งพี่หมีทุ่มเงินจำนวนมหาศาลสำหรับการจ้างนักพากย์มืออาชีพ ไม่ว่าจะเป็นทั้งนักพากย์ญี่ปุ่น อังกฤษยุโรปหรือว่านักพากย์จีนก็แล้วแต่นะครับมาให้พากย์เสียงให้กับตัวละครของเกมเขามากกว่า 100 ชีวิตนะครับ ซึ่งนักพากย์เสียงดังๆ อย่างที่คนไทยหลายคน หรือว่าคนเล่นเกมของพี่หมีหลายคนอาจจะรู้จักนะครับ ก็จะมีเช่นคุณซาวดาชิโร่นะครับผู้ให้เสียงพากย์เป็นพี่เมย์แอชลอน แล้วก็ลาเดนเมย์นะครับหรือว่าคุณอาคิระ นะครับอิชิดะนะครับซึ่งให้เสียงพากย์เป็นออตโตก็ในเกม Honkai Impact 3 นะครับรัวชาก็จะใน Star Rail นะครับแล้วก็อายาโตะในเกมเกนชิน หรือว่าจะเป็นคุณลิเอะทานากะนะครับผู้ให้เสียงพากย์ฮิเมโกะแล้วก็ลิซ่าซึ่งแต่ละคนประวัติโอ้โหผลงานนักพากย์นี่แต่ละคนนี่มากกว่า 50 ถึง 100 เรื่องนะครับในการพากย์ซึ่งเป็นเสียงพากย์ที่ผู้คนใครที่เป็นแฟนคลับติดตามนะครับก็จะชื่นชอบในผลงานของเขานะครับก็เป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการกดกาชาของคุณนั่นเองนะครับสำหรับใครที่เป็นกดกาชาตัวละครตัวนั้นจากเสียงพากย์ของตัวละครเหล่านั้นนะครับก็สามารถมาพูดคุยกันได้ว่าคนนี้พากย์เนี่ยผมต้องกดแล้วหนูต้องกดแล้วผมชอบเสียงเขามากสนับสนุนกดกาชาเลยอะไรเงี้ยก็มาพูดคุยกันได้นะครับข้อมูลในคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับทีมงานผู้อยู่เบื้องหลังนะฮะการล่อลวงเงินในกระเป๋าของพี่หมีนั่นเองนะครับถึงต่อให้จะบอกว่าเป็นการล่อลวงก็เถอะนะครับแต่ว่าก็จะขอพูดไว้ก่อนว่าเงินทุกๆบาททุกสตางค์ที่เราได้เติมเข้าไปนะครับพี่หมีก็ตอบแทนของเราตอบแทนผู้เล่นได้อย่างค่อนข้างคุ้มค่าเหมือนกันนะครับทั้งผลงานที่ออกมาแล้วก็ทีมงานหรือเสียงพากย์ที่ออกมาค่อนข้างเต็มอิ่มแล้วก็ให้ความสำคัญกับผลงานสมแก่รางวัลที่ได้รับเกมโทรศัพท์ of the Year นะครับถึง 2 รางวัลสำหรับเกม Genshin Impact แล้วก็เกม Honkai Star Rail นั่นเองนะครับซึ่งมันก็เป็นอะไรที่มันก็ดูมีทุกอย่างนะครับแล้วมีเบื้องหลังมีรายละเอียดการทำงานที่บางอย่างที่เราอาจจะไม่เคยรู้มาก่อนครับเราก็มาพูดคุยมาฟังกันอย่างสนุกสนุกกันนั่นเองนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอจบไปเท่านี้นะครับสำหรับใครที่อยากจะเข้ามาสนับสนุนนะครับคอนเทนต์ดีๆอย่างนี้ก็สามารถเข้ามาสนับสนุนกดไลค์กดแชร์กดติดตาม หรืออยากจะ donate ค่าน้ำชากาแฟให้แอดหลับอดตาหลับขับตานอนทำคอนเทนต์ต่างๆออกมานะครับก็สามารถ donate ได้ที่ช่องทางด้านล่าง หรือสมัคร Membership ไว้ก็แล้วแต่นะครับผมจะขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังในคลิปวิดีโอนี้นะครับสำหรับวันนี้แอดขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่รอตามคลิปวิดีโอใหม่ๆ ก็รอติดตามได้ในอนาคตนะครับผมสำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง